Turning Point of Globalization Supply Chain โลก การค้าระหว่างประเทศ และโลกาภิวัตน์ที่กำลังกลายพันธุ์ ร่วมเสวนาโดย ปริญญ์ พานิชภักดิ์ รองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ ประสิทธิ์บุญดวงประเสริฐ ประธานคณะผู้บริหาร บริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชน สมภพ มณรังสรรค์ อธิการบดีสถาบันการจัดการปัญญาภิวัฒน์ ดำเนินการเสวนาโดย นครินทร์ วรรณกิจไพบูลย์
ดาวเคราะห์ดวงเล็กๆอย่างประเทศไทยของเราตั้งรับการแผ่ขยายของจีนอย่างไร BRI ก็กำลังจะมาเรามี EC ที่เชื่อมต่อเรามีรถไฟความเร็วสูงหลายสายเหมือนกัน ตรงนี้คิดว่าภาครัฐพร้อมไหมครับหรือมีคำแนะนำอะไรครับ
จริงๆที่น่าสนใจคือเนื่องจาก background ผมเนี่ยผมทำงานให้บริษัทจีนมาก่อนด้วยนะครับกลุ่ม CITIC ซึ่งเป็นเจ้าของบริษัทหลักทรัพย์
ครับ
Credit Lyonnais CLSA เนี่ยเนื่องจากทำงานกับจีนมา 5-6 ปีก่อนเข้ามาในภาครัฐภาคการเมืองเนี่ยผมได้เห็นมุมมองความคิดของคนจีน แล้วยุทธศาสตร์ของจีนเขาเนี่ยครับเขาจริงๆเขาเอาไทยเราเป็นประเทศสำคัญประเทศหนึ่งนะครับในอาเซียนที่เขาให้ความสำคัญสูงมาก เพราะฉะนั้นถามว่าเราได้เปรียบระดับหนึ่งไหมเมื่อเวลาจีนเขามองเราเข้ามามี 10 ประเทศในอาเซียนเป็นพอร์ตหนึ่งแล้วจีนเขาอยากมี engagement มีการร่วมเรียกว่าสร้างเครือข่าย soft power อำนาจต่อรองในลักษณะเบาๆนะครับที่ไม่ใช่ hard power เนี่ยเขาเอาเราเป็นหนึ่งในจุดศูนย์กลางสำคัญเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราเป็นโชคดีอันแรกแล้ว
ครับ ครับ
อันที่สองแต่ว่าความโชคดีเนี่ยโอกาสนี้มันมาความท้าทาย เพราะเวลาจีนเขาชอบอะไรเขาอยากจะได้อะไรปุ๊บเนี่ยเขาเอาสองทางครับ เขา ซื้อเลย ก็คือยอมซื้อกิจการอย่างมาซื้อ CLSA Credit Lyonnais เนี่ยตอนแรกบอกว่าจะซื้อแค่ 20%ไม่มีหรอกครับ 20% ซื้อหุ้น 20%เสร็จปุ๊บ อีก 3-4 ปีให้หลังซื้อเป็น 80%แล้วก็อีก 3-4 ปีก็เป็น 100%จีนก็ซื้อกิจการก็คือจะฮุบหมดเลยพูดง่ายๆที่คนไทยกลัวนะครับหรือไม่ซื้อหมดเลยทำอะไรครับ Copy
อืมใช่
แล้วขายได้สเกลใหญ่กว่า
ใช่
อันนี้เป็นส่วนที่อาจจะมองเป็นมุมที่ต้องระมัดระวังของจีน หรือการทุ่มตลาดที่จีนเข้ามา
ครับ
หลายบริษัทจีนเราทราบดีเข้ามาแล้ว เริ่มทุ่มตลาด เริ่มเอา Market Share เริ่มอะไร บางคนก็กลัว อย่างอาลีบาบาเข้ามาไทยเนี่ยครับแพลตฟอร์มใหญ่ๆเข้ามา Lazada เข้ามาแม้กระทั่ง
ใช่
Shopee ด้วยเนี่ยนะครับหลายบริษัทเข้ามาคนไทยก็กลัวว่าเอ๊ะอย่างนี้ร้านเล็กๆจะแข่งยังไง หรือว่าสินค้าเหล่านั้นยอมถูกทุ่มตลาดยอมเอามาขายตัดราคาขาดทุน
ใช่
เพื่อที่จะสร้างเครือข่ายลูกค้า
ใช่
Market Share ก่อนหรือเปล่า
ถูก
พอได้ตลาดได้แบรนด์ได้คนรู้จักคนติดใจ แล้วคุณก็ฮุบได้อันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่มิติความท้าทายที่ภาครัฐ
ถูก
จากกระทรวงพาณิชย์เองนะครับโดยเฉพาะกระทรวงเกษตรด้วยก็พิจารณาเรื่องกฎหมายที่มาเข้ามาทุ่มตลาดตรงนี้
ครับ
ค่อนข้างจะละเอียดอ่อนเหมือนกัน ขณะเดียวกันอีกด้านหนึ่งของเหรียญมันก็มาซึ่งโอกาสที่ถ้าเกิดคนเขาพร้อมจะเปิดใจ แล้วกล้าที่จะเรียนรู้กล้าที่จะก้าวออกนอกกรอบว่า
ครับ
แต่ก่อนคุณขายของได้ไม่กี่ชิ้นในชุมชนคุณเอง ในจังหวัดคุณเอง ในประเทศ ไทยของเราเอง อนาคตแพลตฟอร์มเหล่านี้ครับ ใครกล้าเปิดใจไปใช้ thaitrade.com เอาร้านไปอยู่ใน Tmall สำเร็จได้ซึ่งไม่ง่ายนะครับ
อืม
หรือเอาร้านไปอยู่แพลตฟอร์ม Lazada หรือแพลตฟอร์ม Shopee ได้เนี่ยโอกาสคุณทำการตลาดที่จะ scale up ขึ้นมาจากเป็นคนไซส์เล็กๆ S มาเป็น M มาเป็นใหญ่ขึ้นได้ มันก็มีโอกาสเพราะฉะนั้น
ครับ
มันถึงบอกเป็นเหรียญ2ด้านครับ ในการที่เรา balance จีนเนี่ยเราอยากเป็นมิตรกับจีนแน่นอนครับพอๆกับการที่จีนเขาก็อยากจะมาทำธุรกิจมาเป็นมิตรกับเรามากขึ้น
ใช่
ใกล้ชิดกับเรามากขึ้น และรอบนี้ต้องผมเชื่อว่าจะมีความจริงใจและความอยู่ระยะยาวมากขึ้น ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ตอนช่วงวิกฤตต้มยำกุ้งเมื่อ 40 เนี่ย หลายบริษัทรวมถึงอย่าง China State Construction เนี่ยมาลงทุนในบ้านเรา แล้วมาทำแค่เฟส1เฟส2ก่อสร้างเฟส3เอาดูว่าเจ๊งหนีกลับบ้านไปละเชิดกลับบ้านไป รอบนี้ผมเชื่อว่าหลายบริษัทผมเห็นกลุ่ม China Resources Group กลุ่ม China Rail นะครับหลายกลุ่มที่มา partner กับกลุ่ม CP สร้างรถไฟความเร็วสูง จีนมารอบนี้ผมคิดว่าเขาจะเล็งว่ายุทธศาสตร์เขาอยู่ยาว แล้วถ้าเราอ่านเกมของจีนออกเนี่ย
อืม
ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงรอบนี้เนี่ยเขาปรับ รัฐธรรมนูญเขา
ใช่
ทำให้เขาได้แทบจะเรียกว่าอยู่ตลอดชีพได้
อยู่ยาว
เพราะฉะนั้นเราต้องเข้าใจแล้วว่าเราเล่นกับ partner คนคนเดียวนะคือสีจิ้นผิงตลอดชีวิตเขา
อืม
ซึ่งก็อาจจะ 10 20 30 40 ปีก็แล้วแต่
ครับ
อเมริกาเรากำลังดีลกับมหาอำนาจใหญ่ที่ยังใหญ่อยู่นะครับ แล้วคุณโดนัลด์ทรัมป์รอบนี้เนี่ยเขาหาเสียงเดือนพฤศจิกายนเนี่ยเขาถล่มจีนอย่างเดียวแน่นอน
ใช่
นะครับเขาแต่พอถล่มจีนจบปุ๊บคุณทรัมป์เป็นนักธุรกิจ mindset เขาพอเขาได้รับเลือกตั้งเทอม2ถ้าเขาได้เนี่ยผมเชื่อว่าเขาจะเป็นนักธุรกิจก็คือว่าจะหาดีลการค้ากับจีน และประนีประนอมและ show off ว่านี่ไง ฉันไป beat ไปตบตีจีนมาแล้ว จีนยอมมาสู้ฮกยอมมาเป็นเพื่อน แล้วก็ช่วยวิสาหกิจขนาดเล็กขนาดย่อมในอเมริกาให้รอดได้อาลีบาบาแจ็คหมาไปลงทุนไปอะไร ก็สไตล์ทรัมป์เข้าไป เพราะฉะนั้นผมถึงคิดว่าเราต้องเดินยุทธศาสตร์ตรงนี้ให้ถูกว่า
ครับ
ผมเองในใจเนี่ยคิดว่าเป็นประโยชน์ที่จีนเข้ามามีบทบาทในไทยมากขึ้น เราต้องทำงานร่วมกับเขาให้เป็นและเข้าใจเขา เพราะบางทีคนไทยเราอาจจะชินกับอเมริกาชินกับยุโรป
อืม
ชินกับญี่ปุ่น แต่รอบนี้จีนมาเนี่ยมาอยู่ยาวนะครับและมิติของ dynamic ที่จีนเข้ามาเนี่ยมันจะมีซับซ้อนเพิ่มขึ้นเพราะว่าอินเดียก็อยากจะมาเหมือนกัน
ครับ
แล้วการที่เรามองจีนอย่างเดียวเรามองอย่างเดียวไม่ได้ เพราะโอกาสที่อินเดียและรัฐบาลไทยกระทรวงพาณิชย์ผมพูดได้เลยว่า เรามองตลาดอินเดียเป็นโอกาสใหญ่มากไม่แพ้จีน
อืม
ท่านรองนายกจุรินทร์ท่านไปมา2รอบแล้ว ที่อินเดียไปจีนมา3รอบแล้ว
ครับ
ไปกับพี่ประสิทธิ์ด้วยรอบหนึ่งเนี่ย เห็นชัดว่า2ตลาดนี้คือตลาดที่มีกำลังซื้อมีหนุ่มสาว ยังอายุน้อย ชนชั้นกลางเริ่มโตขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ประชากรพันกว่าล้านคนทั้ง2ประเทศ แล้วมีคนรวยหลายร้อยล้านคนในประเทศ แค่จับตลาดพรีเมียมที่เราจับกับจีนได้ จับตลาดพรีเมียมอินเดียได้เนี่ยนะครับและเอาตัวที่เขาเรียกว่านวัตกรรม อินเดียก็มีฟินเทคมีนวัตกรรมล้ำมาก จีนเองก็มีการใช้ข้อมูลที่เราคุยกันวันนี้เนี่ยได้อย่างล้ำมากได้เนี่ยผมว่าเราเอาสิ่งดีๆของเขาเอามาใช้เป็นมิตรได้
ครับ
นะครับแต่ แต่กลยุทธ์ที่กระทรวงต่างประเทศจะไปต่อรองดีลการค้าหรือไปเปิดตลาดใหม่ๆกับประเทศเหล่านี้ผมบอกได้เลยว่าไม่ง่ายนะครับเพราะว่าหลายบริษัทจริงๆกลุ่ม CP ก็รู้ดีสุดเข้าไปในจีนหลายเรื่องก็เจ็บตัวได้หลายกลุ่มก็เจ็บตัวครับใช่ไหมครับไปอินเดียโอ้โหหลายคนเจ็บตัวกลับมาไม่ง่ายเพราะฉะนั้นยุทธศาสตร์ที่จะเข้าไปแล้วรู้เขารู้เราแล้วเข้าไปลงในประเทศนั้นเนี่ยเป็นสิ่งหนึ่งที่รัฐเองต้องช่วยผมถึงพูดความสำคัญที่ว่ารัฐเองก็ต้องมีองค์กรคล้ายๆเจโทรที่เวลาไปรุกในแต่ละประเทศเนี่ยเราต้องไปอย่างเป็นองคพายพที่ไปด้วยกันเหมือนกัน
ครับ ครับ